อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรโต้วาทกรรมเพื่อไทยคำกล่าวของเพื่อไทยที่1ตอนนี้กฎหมายพยายามที่จะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาลเรื่องนี้ถือว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคสำคัญมากๆในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจความเห็นที่1การออกแบบการบริหารการเงินและการคลังของประเทศต่างๆทั่วโลกจะมุ่งให้อิสระทำงานคู่ขนานโดยธนาคารชาติดูแลนโยบายด้านการเงินเช่นดอกเบี้ยการควบคุมปริมาณเงินและรักษาอัตราแลกเปลี่ยนส่วนรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังดูแลนโยบายด้านการคลังผ่านการใช้จ่ายของภาครัฐการตั้งงบประมาณแผ่นดินการจัดเก็บภาษีการกู้เงินและดูแลหนี้สาธารณะคำกล่าวที่2ของพรรคเพื่อไทยคือเพราะนโยบายทางด้านการคลังถูกใช้งานเพียงด้านเดียวมาโดยตลอดและทำให้ประเทศเรามีหนี้สินสูงมากและสูงเพิ่มมากขึ้นจากทุกปีจากการตั้งงบประมาณที่ขาดดุลความเห็นที่2ไม่มีประเทศใดใช้นโยบายการคลังด้านเดียวมาตลอดแต่กล่าวได้ถูกต้องในเรื่องที่ประเทศนี้มีหนี้สูงเกิดจากการตั้งงบประมาณที่ขาดดุลเช่นปี 2567 รัฐบาลเศรษฐาตั้งงบดุลขาดดุล 6.93 แสนล้านบาทและปี 2568 เดิมตั้งงบขาดดุลไว้ที่ 7.13 แสนล้านแต่พอจะเอามาใช้แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตก็เพิ่มวงเงินขาดดุลเป็น 8.65 แสนล้านคำกล่าวของพรรคเพื่อไทยที่3ถ้านโยบายการเงินที่บริหารโดยธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ยอมที่จะเข้าใจและไม่ยอมให้ความร่วมมือประเทศของเราจะไม่มีทางลดเพดานหนี้ได้เลยความเห็นที่3ปัจจัยที่จะทำให้เพดานหนี้สาธารณะลดลงคือรัฐบาลตั้งงบประมาณใช้คืนให้มากขึ้นไม่ทำงบประมาณขาดดุลหรือทำงบประมาณขาดดุลให้น้อยลงหรือไม่กู้หนี้สาธารณะเพิ่มดังนั้นเป็นเรื่องการใช้นโยบายของทางการคลังที่รัฐบาลและกระทรวงการคลังต้องรับผิดชอบไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในความรับผิดชอบของธนาคารแห่งชาติหมายเหตุคำกล่าวของหัวหน้าพรรคใหญ่พรรคหนึ่งความเห็นเป็นความเห็นของคนที่เคยเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์101ซึ่งเป็นวิชาพื้นฐานของผู้เรียนปี1คณะรัฐศาสตร์หลายมหาวิทยาลัยน่าจะรวมทั้งจุฬาด้วย